الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. الحمد لله ขอชุกรต่อ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทรงเตาฟีกและฮิดายะห์ ให้ผมได้มีโอกาส มาเยี่ยมเยียนพี่น้อง จังหวัดพังงา บ้านบากัน ซึ่งเป็นครั้งแรก ที่ได้มาเยือนณมัสยิดแห่งนี้ โดยการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ให้พวกเราได้พบกันพี่น้องครับ ดังนั้น เดือนนี้พี่น้องครับ เป็นเดือนที่มีบารอกาต เป็นเดือนที่ที่มีความสิริมงคล อีกเดือนหนึ่งก็คือเดือน มุฮัรรอม วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะก็คือวันอาชูรอ แต่เรายังใช้ชีวิตอยู่ในเดือนมุฮัรรอม ซึ่งเป็นเดือนต้องห้าม ในปฏิทินอิสลาม นะครับ เป็นเดือนต้องห้ามนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นการใช้ชีวิตในเดือนมุฮัรรอม เราจะต้องมากด้วยกับการทำอิบาดะห์ และเราอย่าได้ละเมิด ตัวของเรา ในเดือนต้องห้ามนี้ ถ้าหากว่าเรา ปล่อยปละละเลย ปล่อยตัวตามอารมณ์ ทำความผิดในเดือนมุฮัรรอม นะครับความผิดก็จะทวีคูณ เพิ่มขึ้นมา จากการทำผิด ในเดือนนอกเดือนต้องห้าม พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ดำรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าสู้เจ้าอย่าได้ละเมิดต่อตัวสู้เจ้าเอง ในเดือนต้องห้ามทั้งสี่ พี่น้อง นี่คือปฏิทินอิสลามปฏิทินอาหรับ นะครับ ได้เปลี่ยนฮิจเราะห์ใหม่แล้ว มาสู่ฮิจเราะห์หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ทิ้งความผิดพลาด ไว้ในปีที่ผ่านมาแล้ว เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำอย่างไร ให้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ ทำอย่างไร ให้เราเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง นี่คือการเปลี่ยนแปลงฮิจเราะห์ ไม่ใช่ดีใจว่า อิสลามเราขึ้นปีใหม่แล้ว พี่น้องครับ แต่การที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ไว้ชีวิตเรา ให้พบกับฮิจเราะห์ใหม่ ถือว่า เป็นพระมหากรุณาอันล้นพ้นพี่น้องครับ ที่เราได้มีโอกาสแก้ตัวจากความผิดพลาดในปีที่ผ่านมาที่เราไม่สามารถที่จะ กลับไปแก้ไขอดีตได้แล้ว พี่น้องที่รักครับ วันนี้พี่น้องหลายคนอาจจะสงสัยว่า มัสยิดในจังหวัดภูเก็ตมีตั้งหกสิบสามมัสยิด วันนี้ใส่ลวดมาพังงา นะ ใส่มาเยี่ยม พี่น้องถึงบ้านบากันจริงๆแล้วผมเรียนให้พี่น้องทราบว่าผม ทำหน้าที่คุตบะห์สัญจรให้กับ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปีนี้เป็นปีที่แปดแล้ว ซึ่งไปทุกมัสยิด ในจังหวัดภูเก็ตครบถ้วนสมบูรณ์พี่น้องไปสิ้นเกาะนาคาขี่เรือไป ไปแล้ว วันนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศ ผมเคยพูดว่า กับข้าวเดิม เรากินที่เดิม เบื่อ กับข้าวเดิมน้ำซุปปลาทอดกินอยู่ที่เดิมนั่นแหละ แต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนที่กิน ไปกินนาชายเลบ้างไปกินแค่น้ำตกบ้างกับข้าวเดิมแต่เปลี่ยนบรรยากาศมันก็เกิดกินได้ นั่นพี่น้อง นี่คือเป็นการที่จะนำพาตัวเองมาสู่การชาร์จแบตให้มันเต็ม ซาซาว่าแบตมันเริ่มมีอ่อนแล้ว พี่น้องครับกับบรรยากาศเดิมๆมาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ นะครับ มาชาร์จแบตให้เต็มเพื่อได้ทำงานศาสนาของอัลลอฮ์อย่างเต็มที่ การมาเยี่ยมเยือนพี่น้อง ตามหะดีษ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามันเป็นอาลามัตดีมันเป็นสัญญาณดี การที่เรา พบปะเยี่ยมเยียนพี่น้อง อะไรล่ะพี่น้องที่บอกว่าดี ผู้ที่เขาชอบ เยี่ยมเยือนพี่น้อง สัญญาณบอกว่าคนคนนี้อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขา มีอายุยืน พี่น้องครับ แต่นิสัยการชอบเยี่ยมเยียนพี่น้องนั้น มันต้องมีมาอยู่แล้ว พี่น้องครับ ไม่ใช่ว่าตอนเดียวเราไปเยี่ยมเลยหลังจากนี้เราไปเยี่ยมเลย เรามีนิสัยชอบที่จะเยี่ยมเยียนพี่น้องอยู่แล้วคนคนนั้น บ่งชี้ว่าอาลามาตอัลลอฮ์จะให้ชีวิตเขายืนยาวด้วยกับการเยี่ยมพี่น้อง ดังนั้นสุนนะนี้พี่น้องครับอย่าได้ทิ้งนะครับ อย่าได้ทิ้งพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วย รู้ข่าวว่าอยู่โรงพยาบาลรู้ข่าวว่านอนเจ็บอยู่ที่บ้านรู้ข่าวว่าเขาเอาพามาอ่านยาซีแล้ว เราไปเยี่ยม อย่าละทิ้งสุนนะนี้นะให้คงไว้ อ่าซึ่งสุนนะนี้ สมัยก่อนพี่น้องครับ สุนนะที่จางให้พวกเราไปนะ เมื่อก่อนบ้านผมนะครับอยู่ข้างนอกหลังเดียว นะ ทำกับข้าวอย่างเดียว แต่ว่าเราแบ่งปัน ให้กับบ้านหลังอื่น หาหลังเราทำกับข้าวอย่างเดียวแต่เราได้กินกับข้าวหาอย่าง เห็นไหมพี่น้อง สมัยนี้ผมเลยเลยว่ามันยากแล้วจะยิบยืนให้ยากแล้ว บ้านติดกันบางทีมันยังกันกำแพงกันชายน้ำกันแล้ว ทำให้เกิดความห่างเหินระหว่างพี่น้องที่อยู่ด้วยกัน มันบั่นทอนความรู้สึกที่ดีต่อกันพี่น้องครับ ภาพเหล่านั้นนี่ห้ายากพี่น้องครับ ห้ายากมากๆเลยที่จะแบ่งปันกัน สังคมปัจจุบันนะครับ วัฒนธรรมตะวันตกสอนให้เราต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่ มึงอยู่บ้านมึงกูอยู่บ้านกู ไม่เกี่ยวข้องกันเลย นะครับต่างคนต่างอยู่เป็นพันนี้นะครับทำให้สุนนะนบี มันค่อยๆจางไป นะค่อยๆจางไป พี่น้องที่รักและเคารพครับ มีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม ชายคนหนึ่งนั้นเขาได้ไปเยี่ยมพี่น้องของเขาคนหนึ่ง ผมเล่าประวัติให้พี่น้องจากหะดีษนบี ชายคนหนึ่งได้ไปเยี่ยมพี่น้องของเขาที่อยู่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่ง มาลัก มาลัก ท่านหนึ่ง เรารู้จักในนามมาลาอิกาเนี่ย มาลาอิกานั้นมันอย่างเหมาะ ห้องคำว่ามาลัก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งมาลักท่านหนึ่งไปอยู่ระหว่างทางเดินของชายคนนี้ พี่น้องครับ เมื่อเขาได้มาถึง มาลาอิกะ ที่อัลลอฮ์ส่งไปนั้นได้กล่าวว่าท่านมาสถานที่แห่งนี้นั้น ท่านมีความประสงค์อะไร ถามชายคนนั้น เหมือนถามเราเลย ผมมาบากันมาด้วยจุดประสงค์อะไร คล้ายๆไปนั้น มาลาอิกะ ได้รับคำสั่งจากอัลลอฮ์ให้ไปถามชายคนนั้นว่าท่านมาหมู่บ้านแห่งนี้นั้นท่านมาโดยจุดประสงค์อะไร ชายคนนั้นตอบว่าที่ฉันมานั้นไม่มีไร ไม่ได้มาหาเสียง เพราะสนองทะเบียนบ้านอยู่ภูเก็ต ที่ฉันมานั้น ฉันต้องการจะไปเยี่ยมพี่น้องของฉัน ที่อยู่ณหมู่บ้านแห่งนี้นั่นคือคำตอบของชายคนนี้ นะครับตอบกับบรรดามาลาอิกะ มาลาอิกะถามต่อไปอีกว่า ท่านมาเพราะผลประโยชน์หรือ มาขอสดากอ วันนี้ผมมาเยี่ยมพี่น้องวันหน้าผมมาขอสดากอกับมันไม่แปลกเลย แต่อย่ามาครั้งแรกผ่าซองมาไล่ซองเดี๋ยวอิหมัมเคลียร์ มาเยี่ยมกันก่อนพี่น้องครับมัสยิดแห่งนี้ตั้งอยู่ตรงไหน มาลาอิกะถามชายคนนี้ว่าท่านมานั้นเพื่อผลประโยชน์อะไรนะที่ท่านมาหมู่บ้านแห่งนี้ ชายคนนั้นตอบว่าไม่ ที่เข้ามานั้น นะครับเข้ามาเยี่ยม พี่น้องของเขา นะครับ มาเยี่ยมเฉยๆไม่มีอะไรแอบแฝง อ่านี่คือคำตอบของชายคนนั้น มาลาอิกะฮ์ได้กล่าวกับเขาว่าแท้จริง ฉันเป็นทูตของอัลลอฮ์เปิดเผยตัวแล้ว ฉันเป็นทูตของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทรงรักท่านเหมือนอย่างที่ท่านรัก พี่น้องของท่าน แสดงว่าการที่เราไปเยี่ยม พี่น้องของเรานั้น นั่นคือภารกิจที่อัลลอฮ์รัก พี่น้องครับ เราอาจจะคิดว่ามันเสียเวลา มันเสียขามัน นะครับ เสียการเสียงาน แต่ว่าอัลลอฮ์รักท่านนะ ที่ท่านทำแบบนี้ พี่น้องครับนี่คือการเยี่ยมเยือนกันด้วยใจที่บริสุทธิ์ นะครับนำศาสนามาบอกให้พี่น้องได้เป็นข้อคิด นะครับสะกิดใจ ในการที่พี่น้องมาสู่ภารกิจของการละหมาดวันศุกร์ ผมรู้สึก ว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีผู้มาละหมาด มากกว่าบางมัสยิดในจังหวัดภูเก็ต พี่น้องอีแล้ว บางมัสยิด ไม่ถึงสามสิบคนด้วยซ้ำแต่หมู่บ้านแห่งนี้อัลฮัมดุลิลละห์ นะครับพี่น้องมาตามคำเรียกร้องของอัลลอฮ์ ในภารกิจของการละหมาดวันศุกร์ พี่น้องครับ มีข้อคิดหนึ่งพี่น้องวันนี้ที่นำมาฝากพี่น้อง มีข้อคิดจากหะดีษกุดซี อะไรคือหะดีษกุดซีล่ะ หะดีษมีสองแบบ หะดีษกุดซีแล้วก็หะดีษนาบาวี นั่นคือหะดีษ หะดีษกุดซีพี่น้องครับนบีนั้นได้รับการอิลฮัมหรือได้รับจากการฝัน นั่นคือหะดีษกุดซี แต่มันไม่ใช่กุรอาน ได้รับจากอัลลอฮ์โดยตรง คำว่าหะดีษกุดซี หะดีษกุดซีพี่น้องครับ สำนวนมาจากนบี แต่ความหมายมาจากอัลลอฮ์ นั่นคือหะดีษกุดซี มันมีอยู่ตอนหนึ่งพี่น้องครับ ในหะดีษกุดซี วะอายิบตุ ลิมันฮุวะอาลิมุนบิลลิซานี วะฮุวะจาฮิลุนบิลกอลบี นี่คือหะดีษ ฉันแปลกใจเหลือเกิน ฉันแปลกใจเหลือเกิน สำหรับผู้ที่อาเลม แปลกใจกับคนอาเลม นะพี่น้อง ฉันแปลกใจเหลือเกินสำหรับผู้ที่อาเลมอาเลมแต่พูด อาเลมแต่พูด พูดเก่ง พูดดี หรือเก่งแต่พูด ประเพณีระวัง พี่น้องครับ ระวังให้ดี นี่คือคำเตือน จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษกุดซี ฉันแปลกใจเหลือเกินสำหรับคนอาเลมอาเลมดีแต่พูดพูดเก่ง แต่ทำไม่เก่ง ในขณะที่ในใจของเขานั้น อย่าเห็น หมายความว่าคือพี่น้อง หะดีษตอนนี้ หมายความว่าปากเก่งปากดี ปากหวาน แต่หัวใจไม่ดี นั่นพี่น้อง ประเพณีมีนะครับ ปากหวานปนเปรี้ยวเขาว่าปนันลาวนั่นสำนวนสุภาษิต นะ ปากดี แต่จิตใจไม่ดี นะ ตรงกับสำนวนสุภาษิต ปากปราศัย ใจเฉดคอ นี่เป็นคำเตือนจากนบี คือพูดดี แต่ใจไม่บริสุทธิ์ คิด มุ่งรายอาฆาตผู้อื่น นี่คือสังคมปัจจุบันเป็นพันนี้จริงๆพี่น้องครับ บางทีเขามาแลงดีกับเราแต่ใจคิดผือเลย นี่คือแปลกใจ หะดีษกุดซีบอกว่าแปลกใจเหลือเกินสำหรับคนอาเลมแต่พูดนี่ พูดเก่งนี่ในขณะที่หัวใจของเขาไม่ได้อาเลมตามคำพูดที่เขาได้พูดออกมาเลย นี่คำย้ำเตือนพี่น้องครับ เป็นข้อคิดให้กับพี่น้องในวันนี้ ดังนั้นพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย เราจะทำอย่างไรล่ะพี่น้อง ให้หัวใจของเรา ปราศจาก คุณลักษณะ ที่น่าตำหนิในหลักการของศาสนา ทำอย่างไรพี่น้อง เมื่อหัวใจของเราบริสุทธิ์ หัวใจของเราสะอาด อิบาดะห์ของเรามีคุณภาพ ทุกอย่างที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาค การไปทำฮะยีการซอดากอฮ์การละหมาด อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องดี ต้องลิลละห์ ไม่ใช่ลินนัส ปัจจุบันนี้ลินนัส ไม่ใช่ลิลลาฮิตะอาลาแล้ว ไม่ใช่กรณาอัลลอฮ์แล้วกรณามานุษยอไปแล้ว นั่นพี่น้อง หัวใจแบบนี้เลยพี่น้องเออ บางที่พูดอาเลม แต่ทำย่างลาว แต่พูดเก่งนะ ทำไม่ได้ สุดท้ายแล้วเสื่อม เสื่อมพี่น้องครับ ลองเลยตาตัวอิหมัม ซ่อนก็ได้แต่ตัวอิหมัมทำไม่ได้ลองเลยตาไม่ว่าทางผมไม่ว่าทางอิหมัมแต่ไหนก็ตามเลย ขนาดลูกตัวอิหมัมไม่ก้าวเหลืองเหมือนอย่างวิจารณ์เลยพี่น้อง เห็นไหม จริงๆมันคนละคน แต่ถึงกระนั้นก็ตามเราก็ยังหยุดทำงานศาสนาไม่ได้ เราพยายามอย่างที่สุดแล้ว แต่ลูกเราเป็นพันนีพี่เราเป็นพันนีน้องเราเป็นพันนี ไม่ใช่เราพอเห็นพันนีหมดอะไรตายยากเพื่อนว่าเราก็ไม่เอาสักกัน อันนั้นก็ไม่ถูกต้องละ พี่น้องครับ นี่คือหัวใจที่บริสุทธิ์ ลิลลาฮิตะอาลา คุณลักษณะที่ไม่ดีทั้งหมดนั้นพี่น้องครับมันจะหายไปจากจิตใจของเราได้นั้น ด้วยกับความรู้เท่านั้น ด้วยกับความรู้เท่านั้น ความรู้พี่น้องครับ มันจะช่วยขจัดมันจะช่วยบรรเทา ให้หัวใจของเราเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ ทำอะไรด้วยความอิคลาสจริงๆพี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษสุดท้ายในวันนี้แล้วบอกอิหม่ามว่าผมยี่สิบนาทีพอแล้วแค่นั้น ในนั่นก็มาแล้ว มาไล่โลเลยนี่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลอิลมุอิลมานี ความรู้นั้นมีสอง ความรู้มันมีอยู่สองอย่าง อย่างไหนล่ะที่มีประโยชน์ตั้งใจฟังให้ดี นี่ทิ้งทวนทิ้งท้ายเลยนะ ความรู้มีอยู่สอง อย่างไหนที่มีประโยชน์ อิลมุนฟิลกัลบิฟะซากัลอิลมุนนาฟิอ ความรู้ประเภทที่หนึ่งคือความรู้ที่อยู่ในใจ พี่น้องครับ มันคือความรู้ที่ยังประโยชน์ อย่าอยู่แค่ปากนะพี่น้องนะ ความรู้อย่าทำแต่พูดนะ ใส่ความรู้อยู่ในใจมีประโยชน์นะพี่น้อง เพราะเมื่อหัวใจดี มันเป็นกองบัญชาการของอวัยวะทุกสัดส่วนเลย เมื่อหัวใจดีมันจะสั่งให้มือทำดีอย่าไปลักขี้ย่างเขา อย่าไปลักตัดปาล์มเขา อย่าไปลาบัวในสวนเรียนเขาเห็นไหมพี่น้อง นั่นหัวใจดีเลย อย่าไปตัดปีกล้วยในสวนเขาบางคนแขวงสายน้ำเข้าไปแล้ว พี่น้องครับ อันนั้นฮารามนะ เอาฮุกุมชาระ สะกดนับสู้ นั่นหัวใจดีซะ พอเราทำทางที่ทำข้อไม่ดีฮารามด้วย อ่าพี่น้องครับ นี่คือ ความรู้ที่อยู่ในใจ เป็นความรู้ที่ยังประโยชน์ เกิดประโยชน์ พี่น้อง วะอิลมุนฟิลลิซานี ความรู้ที่อยู่แค่ลิ้น แต่เดียวเลย ความรู้ที่อยู่แค่ลิ้น เก่งแต่พูดแต่ไม่เก่งทำ บอกเขาหมดวันอาชูรอได้บุญเท่านั้นวันอารอฟาได้บุญเท่านี้ตาฮัจญุดพันนั้นพันนี้แต่ไม่มันทำมา ทำไรอะพี่น้อง เกิดประโยชน์ตรงไหนนะนบีบอกว่าไอ้คนประเภทนี้นั้น มันเดินเวียนซ้ายตัวเอง พี่น้องครับ ไอ้คนที่เห็นว่าเอ้าเดินนี่เมืองก่อนซ่อนเรานี่อาเลมนี่ กูซ่อนแต่มึงแต่กูไม่เคยทำฮะดีษว่ามันนั้นจริงๆพี่น้อง อ่านี่คือ ความรู้ที่อยู่ในใจมีประโยชน์ พี่น้องครับพิจารณาได้ บางความรู้ไม่ต้องแสดงออกมาก็ได้ แต่ใจเรารู้เลยว่าเราจะจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไร พี่น้องครับ วะอิลมุนฟิลลิซานีความรู้ที่อยู่แค่ลิ้นพูด ฟะซากาฮุจญะตุลลอฮุตะอาลาอาลาอิบนีอาดัมมันเป็นหลักฐานที่จะมาจัดการกับลูกหลานอาดัม หมายความว่าเพื่อหมายความว่ามึงพูดอย่างเดียวทำไม่ได้ เป็นหลักฐานมัดตัวเอง พี่น้องครับนั่นก็เรียกว่าปากคาคอเลย อ่าปากคาคอ ดังนั้นพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย นะ วันนี้ก็ ห้องปากห้องคอนะครับมาเยี่ยมพี่น้องชาวบ้าน บากัน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตอฟิกฮิดายะห์ให้ความสงบ นะครับให้พี่น้องได้มีสุขภาพ พลานามัยที่แข็งแรง ให้หมู่บ้านเราพ้นจากภัยพิบัติบาลา นะครับเป็นหมู่บ้านที่มีความรักมีความสามัคคีมีความปรองดอง เด็กรู้จัก หัวงอก พี่น้องครับรู้จักคนแก่ นะนักการเมืองให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน นะครับ เมื่อเราอยู่กันด้วยความสามัคคีแล้วหมู่บ้านเราจะมี รอห์มะห์มีความโปรด อัลลอฮฺตะอาลาจะช่วยเหลือทำให้สิ่งที่ยากเป็นสิ่งที่ง่ายได้ พี่น้องครับก็ขอฝากไว้แค่เพียงเท่านี้ อามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศริอินนัลอินซานะลาฟีคุส อิลลัลลซีนะอามานูวะอะมิลศอลิฮาตวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิศศอบร บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة.